สวัสดีครับ มื้อนี้มากินลาบก้อยซอยจุ๊นำกันนะครับ มีโอกาสได้กลับบ้านนะครับ มายามบ้านครับผม ออกมาหาเนื้อสดๆ ใหม่ๆ นะครับ เมื่อคืนนี้เพิ่นเพิ่งฆ่าครับ แถวนี้เพิ่นสิฆ่าช่วงทุ่ม 2 ทุ่มนะครับ ไปหาตี 5 นี่ก็ได้มาโลหนึ่งครับ สดๆ ใหม่ๆ ครับผม กำลังเนื้อแบบคิงอุ่นๆ เลยล่ะครับ เดี๋ยวสิมาลาบก้อยซอยจุ๊กันครับผม อันดับแรกครับ ก่อนสิลาบสิก้อยก็ต้องมาซอยจุ๊กันก่อนครับ เพื่อทดสอบความแซ่บของเนื้อนะครับ ความหวานความนุ่มของเนื้อว่าเนื้อมันสิเป็นจั่งใดครับ ก็ต้องซอยจุ๊ซิมมาก่อนครับผม นี่แหละครับ สีสันของเนื้อครับ สดๆ ใหม่ๆ ครับ อุ่นๆ เลยครับ เป็นตาสะออนแฮงครับ เป็นตาแซ่บหลาย จากนั้นก็คนแจ่วถ่าเลยครับ ฝีมือของอีแม่นี่แซ่บคักครับ ลาวเฮ็ดกับข้าวนี่แซ่บ เฮ็ดหยังก็แซ่บครับนี่ เทเพียลงไปครับ ผมขอแบบขมๆ ครับ สำหรับแจ่วซอยจุ๊ครับผม คำแรกนี่ก็ขอทดสอบแจ่วนะครับ ว่ารสชาติแจ่วมันสิขมอำลำดีบ่ ลองเบิ่งครับ คำแรกผ่านไปครับ ตอนนี้ทดสอบคำที่สองพร้อมผักนะครับ ผักแถวบ้านที่สดๆ ใหม่ๆ แล้วครับ เก็บข้างฮั้วครับ ผักกับลาบเนี่ยครับ ใบบักตูมรัสเซีย บักตูมซาอุนี่ครับ คุยกับเนื้อสดๆ อีกคำที่สองครับผม ซัดคำใหญ่ๆ โลดบาดนี้ ขออีกคำหนึ่งครับผม รอบสุดท้ายแล้ว สิได้ไปเฮ็ดลาบเฮ็ดก้อยต่อนะครับ ขออีกคำเดียวครับ ซิมไปซิมมาเริ่มคาวครับ มาจัดการดับคาวด้วยโบกแรกนะครับ บักสองซาวครับ อันนี้เป็นโบกแก้คาวก่อนนะครับ แก้คาวเสร็จก็มาฟักเนื้อให้มันละเอียดครับ บาดนี้สิได้เฮ็ดลาบครับ เฮ็ดก้อยนะ โอ้ สีเนื้อเป็นตาสะออนแฮงครับ บาดนี้ก็มาปรุงครับ เทเลือดใส่ก่อนนะครับ อันนี้เป็นฝีมือของแม่นะครับ ลาวมักเฮ็ดลาบเฮ็ดก้อย ลาวเฮ็ดแซ่บคักครับ ก็สิให้ลาวเป็นเชฟครับมื้อนี้ ลาวเฮ็ดกับข้าวนี่ถึงใจแท้ครับ พวกลาบ พวกอาหารอีสานนี่ครับ ยอมรับฝีมือครับ สำหรับลาวนี่บ่ต้องใส่ผงชูรสยากครับ เมื่อกี้ก็ใส่บีนำไปก่อนนะครับ แล้วก็มาตามด้วยขี้เพี้ยครับ ขี้เพี้ยที่ต้มสุกแล้วนะครับ ที่เฮาเอามาปรุงนี่ครับ จากนั้นก็ตามด้วยพริกผงนะครับ พริกผงนี่ตำเองครับ บ่ได้ซื้อนะครับ ตำเองมันสิหอมครับ ของที่เฮ็ดจากธรรมชาตินะครับ เฮ็ดแบบเฮ็ดบ้านๆ ของเฮานี่ครับ มันสิมีรสชาติที่หอมนะครับ พวกพริก พวกข้าวคั่วนะครับ ลาวตำเองครับ จากนั้นก็ข้าวคั่วนี่แหละครับ สูตรเด็ดของลาวครับ ข้าวคั่วลาวคั่วเองกับมือ ตำเองกับมือครับ หอมครับ บ่เหม็นครับ มันคันบ่สะใจลาวสิใส่บีลงไปอีกรอบหนึ่งครับ เป็นบีขวดของน้องพรนะครับ ถึงใจครับ จากนั้นก็น้ำปลาครับจักหน่อยหนึ่ง ลาวบอกวิธีแซ่บให้มันเข้าเนื้อ ก็คือนี่แหละครับ ขยำเอาครับ ถ้าคนมันบ่ค่อยเข้าครับ ใส่ทัพพีคน ลาวว่ามันบ่เข้าเนื้อดี ลาวสิมักขยำเอาครับ ขยำนี่มันสิแบบกลมกล่อมครับ เฮ็ดให้เนื้อแบบเข้าพริกเข้าเนื้อนะครับ จากนั้นก็ซอยหอมผักชีนะครับ เพื่อที่สิปรุงต่อ ก็โรยลงไปนะครับ ก็ขยำคือเก่านั่นแหละครับ ขยำให้มันเข้ากันนะครับ มันจั่งแข็งๆ บ่เป็นน้ำจั่งลางปานใดนะครับ ฝีมือลาวนี่ยอมรับอย่างเดียวครับ ลาวเฮ็ดกับข้าวบ่ใส่ผงชูรสครับ เฮ็ดจั่งใดก็แซ่บคือเก่าครับ ยอมรับครับหม่องนี้ เฮ็ดได้บ่คือลาวเลยครับ เอามาลองเบิ่งครับ ตอนนี้ก็ขยำได้ที่แล้วล่ะ เดี๋ยวสิลองซิมเบิ่งละบาดนี่ เนื้อนี่ยอมรับเลยครับว่าสดใหม่แท้แน่นอนครับ สังเกตสีเนื้อนี่ครับ แดง ขยำจั่งใดก็บ่ซ้ำนะครับ นี่ครับ เรียบร้อยแล้วครับ อุ้มผักใส่ก่อนล่ะครับ เดี๋ยวสิซิมลาบครับ นี่ลองซิมลาบเบิ่งก่อนล่ะครับ มันสิเป็นตาได้ปรุงต่อบ่ แต่ว่าที่แน่ๆ รับรองว่าปรุงเทื่อแรกก็เรียบร้อยครับ อันนี้เป็นโบกเจริญอาหารครับผม หลังจากที่ใส่ดับคาวไปแล้ว ตอนนี้เป็นโบกเจริญอาหารนะครับ ต่อไปก็สิกินข้าวแล้ว เริ่มหิวข้าวครับ เจริญอาหารก่อนจักโบกครับผม โบกที่สอง มาครับ บาดนี้ได้เวลากินแล้วครับ ข้าวเหนียวครับ ตุ้ยลงไปครับ แซ่บครับ บ่ต้องปรุงเพิ่มครับ ซอยจุ๊ครับ จ้ำข้าวเหนียวนี่แหละครับ แซ่บคือเก่าครับ ยอมรับครับ สวัสดีครับผม